สวัสดีครับ อยู่กับผม KenInZoo นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลด Roblox วิธีที่ถูกต้องครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ บางคนเขาจะโหลดที่ Google พิมพ์ไปว่า Ro Roblox นะครับ Roblox แล้วก็กดเว็บแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เว็บสอง เขาก็จะล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าโหลดในเว็บต่างๆใน Google แบบเนี้ย คอมผมมันโหลดไม่ได้ ถ้าใครโหลดไม่ได้แบบผมก็ทำตามนี้เลยนะครับ ก็จะมาสอนโหลดวิธีที่ถูกต้อง กดเข้ามาที่ Microsoft Store โอเค พิมพ์ไปว่า Roblox นะครับ ก็จะเจออันแรกเลย กดเข้าไป มันจะมีคำว่า install ก็ install ไปครับ อันนี้ก็ต้องรอนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของทุกคนเลย ว่าจะช้าอยู่จะเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดกากบาทออก ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากเข้าเล่นนะ ก็กดที่ค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า Roblox ก็จะเจอแอป เจอเกมนี่แหละ ใช่ เจอเกม สามารถกดเข้าเล่นได้เลยนะเว้ย เราสามารถกดเข้าเล่น Roblox ได้เลยนะ อ่ะ เราก็มาสมัครนิดนึง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน Roblox เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักเกมหนึ่งก็แล้วกัน เอาอาจักรยานนี่แหละ กด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อหน้าจอเต็มนะ แบบนี้ มาตอนนี้ผมก็ปิดเสียงเพลงแล้วนะ ก็จะมาลองเล่นสักนิดนึงนะ ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน มันให้เล่นยังไงอะมาสอนโหลดในคอมนะ <coughs> เอาจริงๆนะบางคนอ่ะเขาโหลดใน Google ไม่ได้นะ ผมก็เหมือนกันโหลดไม่ได้นะ แล้วมันโหลดช้ามาก ไม่ไม่ได้โหลดช้าหรอก มันโหลดไม่ได้ คือมาโหลดในนี้แบบสะดวกกว่า มันเร็ว แล้วมันง่ายด้วย กดไม่กี่อันนั้นเอง แต่อันนั้นอ่ะ มันก็ต้องแบบกดเข้าแมปก่อน พอกดเข้าแมปปุ๊บมันจะเด้งว่าดาวน์โหลด แล้วก็มีหลายขั้นตอนเนาะ อันนี้มันจะง่ายกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวลองเล่นไปก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ก็พยายามแบบทยอยลงคลิปหน่อยนะครับ เพื่อ แบบเพราะว่าผมอะไม่ได้ลงคลิปมานานมาก โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ